Okay. Yeah.
วันนี้ครูนันนะครับนะเนื่องจากว่า มีลูกนักเรียนคนหนึ่งนะครับ บอกว่าให้ครูนันนั้นนำเอาหนังสือAccess 3 นะครับของชั้นม.3 ที่เป็น Workbook นะครับ แล้วก็บังเอิญหนังสือ Access 3 เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อนะครับนะเปลี่ยนชื่อเป็นหนังสือ Action 3 แต่เนื้อหาสาระก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ให้นำมา สอนให้หน่อยนะครับเอาว่าอย่างนั้นนะครับ อย่าพูดว่านำมาเฉลยเลยนะครับนำมาสอน เพราะเทคนิคการสอนของครูนันนี่ครูนันจะไม่เฉลยให้ไม่เหมือนกับอาจารย์ ไม่เหมือนกับ คนอื่นนะครับแหมพูดไม่ค่อยถูก เพราะว่าคุณครูนันมีสไตล์อยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเฉลยนี่ครูนันจะไม่เฉลยให้หมดนะครับไม่ได้เฉลยเขียนให้เห็นนะครับ เฉลยให้หมดอย่างละเอียดนี่แหละนะครับ แต่ว่าต้องให้นักเรียนฟังนะครับนะ ถึงจะทราบว่าคุณครูอภินันท์เฉลยให้อย่างละเอียดเลย แต่ต้องให้นักเรียนฟังนะครับ เพื่อจะได้ประโยชน์จากการเรียนนะครับนะไม่ใช่เปิดปั๊บครูเขาเฉลยให้หมดแล้ว ไม่ต้องฟังอะไรทั้งสิ้นลอกอย่างเดียว อย่างนั้นครูนันไม่ทำนะครับ เอาเป็นว่าเป็นที่เข้าใจนะครับ ลองดูกันนะครับ ผมที่ครูนันทำออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับไม่หมายถึงว่า นักเรียนให้เปรียบเทียบเอากับหนังสือนะครับนะว่าในหนังสือนั้นเขียนไว้อีกแบบหนึ่งแล้วครูนันมาใส่ตัวอักษรก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนะแต่ว่าเนื้อหาสาระเหมือนกันเดะเลย โอเคครับมาดูหน้าที่ 5 นะครับนะหน้าแรกของ Action 3 หรือว่า Access 3 เล่มเดิมนะครับนะของชั้นม.3 แต่เป็นส่วนแบบฝึกหัดนะครับ เริ่มหน้าที่ 5 นะครับผม ในส่วนนี้นะครับจะมีภาพอยู่ดังนั้นภาพนะครับนะบางภาพหรือบางหัวข้อนั้นครูนันก็จะครูอภินันก็จะไม่สามารถนำมาลงให้ได้นะครับนะเพราะว่า มันมีโลโก้ของสำนักพิมพ์อยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นครูนันบางภาพหรือบางหัวข้อนะครับ ก็จะไม่สามารถนำมาเฉลยให้ได้ มาดูหัวข้อ B กันนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 5 นะครับนะแล้วดูหัวข้อ B เขาถามว่า which of the activities above do you do นะครับ เขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับนะในหนังสือ เพียงแต่ตัวอักษรฟอนต์นั้นครูนันออกมาทำให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มันแปลว่ากิจกรรมไหนที่คุณทำข้างบนนี้นะครับนะ ก็มีข้อ A นะครับคือ in the morning นะครับในตอนเช้า เราก็นำกิจกรรมตามรูปภาพนะครับ มาใส่ลงไปนะครับ เช่น นะครับ กิจกรรมแรกก็คือ I have breakfast in the morning นะครับ ฉันรับประทานอาหารเช้าในตอนเช้า I leave for school in the morning นะครับ leave เนี่ยมี leave to กับ leave for นะครับนักเรียน leave for นี่หมายถึงว่าเราออกจากสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งไปยังสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ดังนั้น leave for school ก็คือไปโรงเรียนไปโรงเรียนก็ต้องแปลว่าออกจากบ้านนะครับ เพราะ leave แปลว่าออกจากนะ อย่าไปแปลว่าออกจากโรงเรียนนะครับ leave for เนี่ยออกจากบ้านเพื่อไปโรงเรียนนะครับนะให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ในตอนเช้า นี่ก็เหมือนกันนะครับ leave for work หมายถึงว่าออกจากบ้านไปทำงานนะครับนะ ไม่ใช่ออกจากที่ทำงาน เข้าใจนะครับ ฉันออกจากบ้านไปทำงานในตอนเช้านะครับ I get up in the morning ฉันตื่นนอนในตอนเช้า แล้วก็มีภาพอยู่ครับว่า classes start classes start ก็คือคาบเรียนต่างๆนะครับ หลายๆ คาบเนี่ยจะเริ่มเรียนในตอนเช้านะครับ คาบเรียนเป็นประธาน ในตอนเช้าก็จบกิจกรรม พอมาตอนเที่ยงนะครับนะ at noon แปลตอนเที่ยง ตอนเที่ยงนี่ก็คือ I have lunch นะครับ at noon ฉันรับประทานอาหารนะครับ ในตอนบ่ายในตอนเที่ยงตัวติครับ เดี๋ยวครูนันทำให้ใหญ่กว่าเดิมอีกนิดหนึ่งเพราะว่าดูในไลฟ์สดแล้วรู้สึกว่ามันจะเล็กไปนะครับ นี่เอาไว้ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ In the afternoon นะครับ ในตอนบ่ายทำอะไรบ้างนะครับ I do homework in the afternoon นะครับ ก็คือฉันทำการบ้านนะครับ เอ๊มันกลายเป็น เขียนซะเมื่อไหร่แล้วนะครับนะI do homework นะครับแปลว่าฉันทำการบ้าน in the afternoon ในตอนบ่ายนะครับ I play games in the afternoon นะครับ ฉันเล่นเกมในตอนบ่าย พอมาดูตอนเย็นบ้างครับ in the evening นะครับ ในตอนเย็นตามรูปภาพนะครับนะ เอาเฉพาะตามรูปภาพ ก็ I have a bath นะครับ แปลว่าฉันอาบน้ำนะครับ in the evening ในตอนเย็น เป็นว่าหน้าแรกหน้าที่ 5 นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีน้อยนะครับผม โอเคนะครับ นักเรียนที่ใช้หนังสือ Action 3 หรือว่าหนังสือ Access เดิมนะครับนะ เป็นหนังสือสำหรับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ทั่วประเทศนะครับนะ เปลี่ยนชื่อเป็น Action นะครับ แล้วเล่มนี้เป็นเล่มแบบฝึกหัดนะครับ หรือว่าเล่ม workbook นะครับนะ ไปดูหน้าที่ 6 กันเลยครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.